حضل أحب.
มีคนถามทำไมสายเติมเล่นไก่ น้องไปยุ่งอะไรกับเขาอะที่ถามเฉยๆนะว่าน้องไปยุ่งอะไรกับเขาอะเขาเป็นสายเติมแล้วเขาจำเป็นต้องเล่นเก่งเหรอเขาเป็นสายเติมเพราะเขารวยอะ คนรวยไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งทำไมอะ
Je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide souvent sourire, ouais, de faire le tri. Bad boy.
Bad, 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 bad boy. Et toutes les copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du
แบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะอีเด้อ อย่านะคะอย่านะคะ
D J Mansuya.
เธอจะมาละ
Él no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice.
Oke, siap Pak, siap Pak. Satu, dua, tiga. Masuk Pak. Oke.
Sabata sabata sabarang tara. Jang harap balik pak kita.
มัวแต่เล่นตัว
เพื่อนเค้ามีผัวกันหมดแล้ว
Loving in my head, loving in my head, loving in my head, dreaming in the skies.
كانوا كلهم ضدي، حضل أحبك، حضل أحبك.
คือกูเริ่มไม่เข้าใจแล้วว่าเขาเล่นเกมคลายเครียดหรือมันทำให้เครียดหนักกว่าเดิมไอ้เหี้ยหัวร้อนชิบหายเลย
没有理由的，
没有人可以去等待，不知不觉的放开你，我们都没有那勇气， baby。 I'm sorry, I'm so lonely。
我们都没有错与对，找不到任何一个原因，没有理由的离开， baby。 I'm sorry, I'm。
มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ อยู่หน้าประตู เจอแล้วอยู่หน้าประตู เพลงมา เพลงมา
Yeah, this is genius.
หมดกันไฮไลท์กู
น้อง ผมน้องหายไปไหนลูก <laughs> เทรนใหม่เหรอ
แรงแดงทำเป็นโชว์ขนาดคนแรงโกยังไม่โซเลยไอ้ปอกไก่
อ่าได้กี่มือ
ตโรแรกตอกแตกชูวับชูวับลานลันลาชูวับชูวับลานลันลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีเทนเนอร์จึงได้ไปพบไปสบเจอนำลองบอกเธอ
I see, though it's the end of the world, don't blame yourself now. And if it's true, I will surround you and give life to a world that's our own.
เดี๋ยวผมจัดให้คำไทยวันละประโยค พ่องตายควย
What is mean พ่อมึงจ้า
ในเมื่อนายอยากรู้แล้วก็ถามมาบ่อยจังเลย กูจะบอกมึงเอง That mean uh, I love you so much จุบจุบ
โอ้พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย very
<laughs> Very much พ่อมึงตาย very much
สามสิบเอ็ดหรอ อ๋อ เราไม่ว่างเพราะว่า เราจะนอนเล่นเกม
ใครทันชุดนี้ ถือว่าคุณคือตำนาน
Beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come.
ถึงเราจะมีผัวแล้ว เราก็มีหัวใจนะ เราก็รักเธอไม่แพ้ผัวของเรา เป็นความรักที่ไม่ต้องการครอบครอง ไม่ต้องการมีเพศสัมพันธ์ด้วย แค่ได้เห็นหน้า ได้พูดคุย ได้จ้องตา แค่นั้นเอง แจ๋ว
โดน ห้าสิบหก เจาะจนโบ แล้วให้ ห้าสิบสอง โอ มันก็ไม่ใช่นะครับ
วันนี้มันมีแต่แพ้กับแพ้มา ไอ้ด้วยก็แพ้ไอ้นี่ก็แพ้
เขาไม่ได้เรียกว่าซ้ำศพ เขาเรียกว่าเช็คระบบหายใจว่าศัตรูมันตายหรือยัง เผื่อมันลุกขึ้นมาสวนหัวกูทำไงอะ
ปีนไก่
Hey Rose, I bought you five roses, won't you come to my show?
ตามหาไก่ปากดีตัวนี้ให้หน่อยดิ เจลจะตบให้เกรียนแตกเลย
Перестань
เด็กเหี้ย
Hey Rose, I bought you five roses, won't you come to my show? Show you how to live life, yeah, you know you're fucking gold. Give you all my time if you wanna take it slow. Your soul is lovely, uh.
เอากูอยากได้ยินจากปากมึงไงก็เขาบอกว่า
เอ้ามึงก็ถามผัวมึงดิมึงถามผัวมึงดิว่าผัวมึงรักมึงหรือเปล่า
อ๋อผัวกูบอกว่ารักมึงใช่ไหม
ไม่ผัวผัวแล้วผัวผัวมึงบอกว่ารักมึงไหมล่ะ
เออก็เหมือนบอกบอกกับมึงนั่นแหละ
อ๋อเหรอ บอกว่าไงอะ
เขาเคยบอกกับบอกไงกับมึงอะ
โอ้ยกู
ก็เหมือนกัน
กูกูไม่พูดหรอกมึงก็ถามผัวมึงเอา มึงถามผัวมึงเลยถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้ผัวมึงอะอย่ามายุ่งกับกู เพราะกูไม่เคยไปยุ่งกับผัวใครเพราะกูไม่ชอบแย่งผัวชาวบ้าน
อ๋อพูดเหมือนกูแย่งมา
เอ้า
เอากูแย่งมึงมาเหรอเนี่ย
แล้วมึงแย่งหรือเปล่าล่ะ
กูเพิ่ง ก็กูไม่ได้แย่งไง
เอาก็ไม่ได้แย่งแล้วมึงจะร้อนตัวทำไมอะ แล้วก็ไม่ต้องมามองหน้าทำตาใส่กูหรอกอย่าลืมสิว่ากูอะได้ก่อนมึงกูมีลูกด้วยกันกูอยู่กันมาตั้งเก้าปีมึงอะมาทีหลัง
อืมแล้ว
มึงจะเอามึงก็เอากูไม่ได้ไม่ได้หืมกูไม่ได้อยากได้คืนเลยแล้วกูก็ไม่เคยโทรไปหาผัวมึงด้วยกูจะบอกให้
เอ้าเหรอ สงสัยกูเข้าใจผิดละมั้ง
อืมมึงเข้าใจผิดทีหลังอะมึงเอาอะไรล่ามผัวมึงไว้ด้วยอย่าให้มายุ่งกับกู
แค่นี้แหละ
เออ
วันนี้เจอสาวจากแคลน ยู เอฟ โอ เต้นไก่ใส่ คืออะไรหรอทำไมต้องเต้นใส่กันด้วยอะ คือต้องการอะไรหรอ ยู เอฟ โอ ดาว คือทีเร็กนางยิงเราเสร็จแล้วนางยืนนิ่งเราก็นึกว่าจะทำอะไรแต่แล้วมาเต้นไก่ใส่เรา อีหยังว่างงนะงงนะ ฝากดูเด็กของคุณดีๆหน่อยไม่ใช่ว่าจะเต้นใส่คนอื่นไปทั่วนะครับ นางอยู่สาขาสามหรือยังไงผมไม่แน่ใจแต่
วันนี้จะมาเคลียร์ประเด็น เต้นใส่ผิดหรอมันก็มีให้กดไหมงง ใครไม่เคยเต้นถามจริง เต้นแล้วทำให้ใครร้องก็ขอโทษด้วยนะคะ
扉が私
كانوا كلهم ضدي، حضل أحبك، حضل أحبك.
Ladies and gentlemen, please welcome Maumere Beatmaker perform.
Esta cosa es real, hijo.
คนแรก บี อาร์ เอ็น ยิงบู้ผู้ที่ชอบบอกว่าตัวเองเล่นเก่งที่สุดในทีม แต่พอลงไปตายก่อนเพื่อนแล้วบอกว่าตาหน้าเอาใหม่ คนที่สอง บี อาร์ เอ็น อาบูผู้ที่จะปิดไมค์ทั้งเกม แต่ถ้าเขาดาวจะมีเสียงตะโกนขึ้นมาทันทีว่า ชุบกูหน่อย คนที่สาม เอ เอ็กซ์ ปัง เอ็กซ์ ทู ผู้ที่ชอบแยกกับทีมไปเล่นยิงคนเดียว พอดาวก็ร้องว่ามันเหลือตัวเดียวแล้ว คนสุดท้าย บี อาร์ เอ็น ฮัลโหล ผู้ที่ชอบให้เพื่อนยิงเปิดก่อนแล้วค่อยยิง พอยิงตายก็บอกว่าผมยิงหัว
Bom ser vida louca. Ai, meu Deus, como é bom ser vida louca.
เอ้ย เอาวะ
Hello, hello.
เอาวะฮัลโหลฮัลโหล เอามาแล้ว
Hello, bro, hello.
ฮัลโหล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 
โลเจ็ดโล
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะคุยกับเขาแล้วกันนะครับ
Okay.
ผมรู้จักภาษาเขา
What?
อ่า today
The hell
เดี๋ยวเดี๋ยว you come from and today เนี่ย
พูดไทยกับคนไทย
อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
And are you okay
Why you get to เชียงใหม่ sure
Me me R U K W F.
ไอ้โอ้ยโอ้ยคนบ้านเดียวกัน
<laughs>
คนบ้านเดียวกัน
Oh, me.
โอ้เจอคนบ้านเดียวกันแล้วตัวเนี้ยโอ้สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้
มันมันกัมพูชากัมพูชานะโอ้
กัมพูกัมกัมพูชาโอเค
โอเคโอเค
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมาหาคนเข้าแคนกันนะคะ ชื่อแคน ซี พี เอส นะคะ ใครที่สนใจเข้าแคนนะคะ ทักเฟซมาได้เลยนะคะ มาอยู่ด้วยกันเยอะๆนะคะ
Toma na pepequinha.
Pangana bagus mo injang di dada, Ida, ida, bagus mo injang di dada, ida, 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 bagus mo injang.
ถ้าเราปล่อยให้เมียยึดไปหมดแบบนี้ เงินเดือนเราจะไม่เหลือเลยนะ แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้หรือไง เราต้องลอง สู้แทนคนที่เงินเดือนไม่รอดเงื้อมือเมีย ไม่เกี่ยวว่าเมียเอาเงินเราไปเท่าไหร่ มันอยู่ที่เมียเหลือไว้ให้เราเท่าไหร่ เราต้องไม่กลัวเมีย เงินเดือนนายเหลือไหม ไม่เหลือสักบาท เจ้าทนกับการที่เมียยึดเงินเดือนไปไม่ไหว นั่นเหรอที่ทำให้เจ้า กลับมากู้เงินข้า รวมพลพ่อบ้านต้านอำนาจเมีย
เฮ้มีใครอยู่ไหม นี่ผมเอง ที่เคยหนีเมียเที่ยวกับพวกคุณเมื่อปีก่อนไง พอดีผมซ่อนเงินไว้แล้วโดนเมียจับได้ แล้วต้องหนีหัวซุกหัวซุนมา ขออาศัยที่ซุกหัวนอนสักคืนได้มะ
ก่อนจะเหลี่ยม ขอให้มึงเนียนๆหน่อย เหลี่ยมโง่ๆเหลี่ยมควายๆก็อย่าเหลี่ยมเลยนายเดี๋ยวโดนต่อย อ๋อ ในผิดที่มึงลับหลัง แต่ผิดที่ทำดีต่อหน้า
มีใครเป็นแบบกูบ้างวะ ทุกครั้งที่กูสร้างกลุ่มหรืออยู่ในกลุ่มเนี่ย มันจะมีเสียงแปลกๆออกมาเสมอเว้ย กูก็ตกใจนึกว่าเสียงอะไร มาเดี๋ยวกูสร้างกลุ่มให้ดูเลย จะได้รู้กันไปเลยว่ามันเป็นเสียงอะไร
มึงอยู่ในกลุ่มกับใคร
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเพลงนี้วะ
ชิบหาย ออกออกแล้วก็จับไปต่อล็อกแล้วมันเคาะประตูอยู่นอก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 ผมมันถามว่าเห็นไหมผมหรือเปล่าผมบอกไม่เห็นนะไม่ได้ข่าวเรื่องนี้ส่วนตัวผมนั้นไม่มีอะไรจะกล่าว
Pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start it. Pop, pop, pop two cups of purple just to pop a perky just to start it. Pop, pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start it.
ที่เห็นเข้าโซนอะไม่ต้องสงสัยนะ แค่เหงา แต่ถ้าเห็นอยู่ในเกมอะไม่ต้องแปลกใจ เล่นคนเดียวครับ
เธอมีโลกของเธอ ฉันมีโลกของฉัน คงจะไม่มีวันที่เราจะได้รักกัน นิยายขายดีก็ต้องไม่วายร้าย และฉันก็รู้ฉันมันแค่วายร้าย เป็นได้ก็แค่นั้น จะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้ง